ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจุดประกาย variety นะครับวันนี้ผมนิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์จะพาคุณผู้ชมมาจุดประกายความคิดกับเรื่องราวของฮอร์โมนครับฮอร์โมนที่พูดถึงเนี่ยนะครับไม่ใช่เทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนหรือว่าอะดรีนาลีนนะครับแต่เรากำลังจะพูดถึงฮอร์โมนซึ่งเป็นละครยอดฮิตณขณะนี้เป็นละครของวัยโจ๋สมัยนี้เลยนะครับนั่นก็คือฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนั่นเองครับวันนี้นะครับจะมีโอกาสได้พูดคุยกับทีมนักเขียน ซึ่งใช้จินตนาการปั้นตัวละครต่างๆขึ้นมา รวมไปถึงนะครับในช่วงเบรกที่สองจะมีการพูดคุยกับนักแสดงด้วยนะครับแหมหลายคนคงตื่นเต้นอยากที่จะรู้เรื่องราวแล้วนะครับว่ามีการคัดสรรแล้วก็มีการกลั่นความคิดออกมาอย่างไรแหมอย่าเสียเวลาเลยครับพูดคุยกับทีมเขียนบทกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแหมทั้งสามท่านนะครับพี่กุ๊กพี่วันแล้วก็พี่ดิวนะครับ
ครับ
มารวมตัวกันได้ยังไงครับมาเขียนบทได้ยังไงครับเนี่ย
อืม ก็คือจริงๆแล้วไอ้พวกเรา
เราทีมเขียนบทนี่ตอนแรกเขาเขามีทีมของเขาอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าเหมือน เอ่ออันได้แก่พี่โจ้พี่
บิง
ปิง
ก็คือมีห้าคนด้วยกัน
ใช่รวมทั้งหมด่มี
ใช
ครับ
ห้าคนคือตอนแรกเขายังขาดคุณสมบัติบางอย่างที่จะมาเติมเต็มตัวบทเขาก็เลยหาคนที่จะสามารถเติมเต็มบทได้พวกเราสาม
ครับ
อืม
คนก็เลยค่อยๆทยอยกันเข้ามาเขียนค่ะ
อืมครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้งสามคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยงานเขียนบทไม่ใช่งานหลักของพวกเขาอย่างพี่ดิวเองนี่เป็นเหล่าซือนะครับนี่เป็น
อืม สอนภาษาจีนครับ
ใช่สอนภาษาจีนนะครับอย่างพี่วันเองก็คร่ำหวอดในวงการไม่ว่าจะเป็นเขียนบทของเอ่อหนังเป็นเป็นอิสระอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ได้บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะทำอะไร <laughs> แต่ว่าก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ produce หนังทำอ่าทำหนังอิสระบ้างทำพวกวิดีโอบ้างแล้วก็มีแบบเขียนบทบ้างเล็กๆน้อยๆเลยแบบบอกไม่ได้ว่าเป็นนักเขียนบทหรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมนะครับแล้วส่วนพี่กุ๊กเองนี่เขาเป็นนางฟ้านะครับเป็นแอร์สาวสวยนะแต่ว่า
เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
<laughs> ครับแต่ก็มีความสามารถด้วยความที่ทุกคนเนี่ยเป็นเป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับจบมาจากคณะนิเทศจุฬาเรียนภาคเดียวกันเลยหรือเปล่าครับ
อืมครับ ใช่ครับภาค
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟิล์ม
ภาพยนตร์
นี่คือรุ่นเดียวกันหมดเลย
เออไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
พี่กุ๊กเป็นรุ่นพี่หนึ่งปีครับ
รุ่นพี่ปีหนึ่งค่ะแล้วก็
ครับแล้วก็อีกสองท่าน
แล้วก็รุ่นเดียวกัน
อืมอีกสองท่านคือรุ่นเดียวกันไหมครับ
แล้วก็ ปิงก็จะอยู่รุ่นเดียวกันแล้วก็พี่โจจะโตกว่าเราปีหนึ่งค่ะ
ใช่พี่โจ๊ก หนึ่งปี
อืมคราวนี้มารวมกันแล้วต้องถามก่อนเลยว่าตอนนี้กระแสของฮอร์โมนแรงมากๆหลายคนบอกว่าเนื้อหาเองก็แรงเหมือนกันจริงๆแล้วเราทั้งห้าคนเนี่ยที่เป็นทีมเขียนบทต้องการจะสื่ออะไรออกมาครับ
อืม
อือฮึ
รู้สึกเหมือนเราอยากจะสื่อว่านี่คือความจริงของวัยรุ่นไทยในปัจจุบันนะครับก็คือว่าบางทีแบบ
อืม
โลกความเป็นจริงอาจจะแรงกว่านี้นี่เราก็คือหยิบเสี้ยวหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นที่มันเกิดขึ้นจริง
อ๋อ คือมองว่าโลกใบนี้จริงๆมันแรงกว่านี้ แต่นี่คือแค่สะท้อนออกมาในส่วนบางส่วนบางมุม
ๆใช่ครับใช่
ใช่ คือถ้าเกิดเราจะพูดเรื่องวัยรุ่นแล้วเราไปพูดอะไรที่มันไม่จริงเราว่ามันมันไม่โดนใจใครแล้วในสมัยเนี้ยถ้าถ้าเกิดเราจะต้องการทำซีรีส์ที่พูดถึงวัยรุ่น
อืม
แล้วเราอยากจะพูดเรื่องจริง ๆ เกี่ยวกับพวกเขาไม่ว่าจะแบบทั้งให้โดนใจวัยรุ่นเองและทั้งให้ผู้ใหญ่เห็นว่าเฮ้ยจริง
อืม
ๆ แล้วตอนนี้ลูกลูกหลานของทุกคนเป็นยังยังไงอยู่ในช่วงนี้ค่ะ
อืมครับ พี่กุ๊กครับ ถ้าเกิดอยากจะสรุปเป็นเรื่องราวของฮอร์โมนเนี่ยออกมาสักประมาณ สองสาม ประโยคจะบอกว่ายังไงครับ คล้ายๆว่าเป็นเรื่องย่ออย่างเงี้ยครับ
โอ้โห เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเป็นเพื่อนกันอ่าเรียนอยู่ชั้นม ห้า ณโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
อืม
ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนกับวัยรุ่นพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ทุกคนก็มีครอบครัวมีเพื่อนมีความรัก ก็
อืม
ดูกันว่า
ก็ก็มีเรื่องวุ่นๆเข้ามาใน
อืม ใช
ใช
ชีวิตช่วง่นี้เป็น
่
อืม ครับ
เราเรามองว่าเป็นช่วงวัยรุ่นที่แบบ มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย
อืม
และเราจะแบบขึ้นขึ้นลงลงไปกับเรื่องราวที่เข้ามาในช่วงนั้นนะแต่
อืม
อืม
ว่าทุกอย่างมันจะไม่แย่มากด้วยความที่ว่าเรายังมีเพื่อนหรือว่ามันเป็นวัยที่เราพร้อมที่จะเรียนรู้ ทุกอย่างมันเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ต่อไปได้ในแต่ละคนแต่ละตัวก็จะมี
ครับ อืม
background ที่ไม่เหมือนกัน มีประสบการณ์ที่เข้ามามามาไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช
ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวสะท้อน
่ อืม
ลักษณะแต่ละแบบของวัยรุ่นนะคะ
ครับ ทำไมถึงเป็นชื่อฮอร์โมนส์ครับ
ก็เรามองว่ามันเป็นช่วงวัยที่แบบฮอร์โมนพุ่งพล่านเอง
พุ่งพลักพลัก
พุ่งพัก
พุ่งแบบพุ่ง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 ทุกคือวัยรุ่นอาจจะตัดสินมันอาจจะเป็นช่วงของฮอร์โมนเนาะ
พุ่งพรักพรักเลย
ช่วงของอารมณ์
ว่าการอารมณ์การตัดสิน่ใจของวัย
ใช
เออ
รุ่นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกระตุ้น
ครับ
ให้เกิดเรื่องราวนั้นๆอะไรอย่าง
เป็น
อืม
เงี้ยครับ
ช่วง
ครับ
เป็นช่วง
คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่อะ
ใช
ตรงก่ลาง
ครับ ใช้เวลานานไหมครับในการเขียนเรื่องนี้ออกมา
ก็เข้มข้นเลยก็สี่เดือนเนาะ
สี่ สี่เดือนครับใช่
สี่เดือนนี้คือทุกๆวันของ สี่ เดือนเลยหรือยังไงครับ
ก็ถือว่าบ่อยนะครับแต่ว่าก็คือลากยาวไปถึงตีสามตีสี่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าวัน
ถือว่าบ่อย
ตีห้า
ไหนที่มัน
อืม
ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เข้มข้นมากๆใช่ฟ้าสว่างคาตาอย่างงี้
อ๋อครับ แล้วคือแบ่งงานกันยังไง คือมีตั้ง ห้า คนนะครับ คือบางคนใครๆก็จะคุ้นเคยกับว่า หนึ่ง เรื่องเนี่ยน่าจะเป็นผู้ประพันธ์ หนึ่งถึงสอง คน คราวนี้นี่คือมีเป็นทีมเขียนบท ห้า คนเราแบ่งงานกันยังไง แล้วก็เรื่องของความยากลำบาก เรื่องของเวลานี่มีการจัดสรรยังไงครับ
อืม คือจะแบ่งจะแบ่งเขียนไว้เป็นแต่ละ character อะครับทุกคนจะเป็นร่างทรงของตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอยู่
ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นยังไงนะพี่กุ๊กก็คือ
แล้วก็จะร้อยเรียงเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
ของทุกคน แล้วก็เอามาผสมกันเป็นเส้นเรื่องใหญ่ เสร็จแล้วค่อยแบ่งลงตอน
อืม
แล้ว
ใช่
ใช่
ก็แต่ละคน
แต่ละคนที่รับผิดชอบ
จะ
ตัวละครไหนคือมันจะแบ่งเป็นตัวละครหลักแต่ละ
ไหน
อี พี ใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ใครรับผิดชอบตัวละครไหนก็เอาตอนนั้นไปเรียบเรียง แต่ว่าทุกเรื่องทุกตอนทุก
อืม
อี พี คือเราเขียนกองกันร่วมกันบนโต๊ะหมด
เขียนร่วมกันหมด
อืม ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือแต่ละคนก็มี สเปซ ของตัวเองในการที่จะ เรียกว่า exercise creativity ความต้องการของตัวเอง แต่ว่าในจริงๆแล้วก็ต้องมานั่งกองรวมกัน แล้วก็ดูงาน
ใช่
ใช่ครับ
ด้วยกันในภาพรวม
เพราะเรื่องของแต่ละคนมันไม่แยกขาดออกจากกันไงคะมันพัวพันนัวเนียกันไปหมดอะไรเงี้ย
อืม ใช
อืมครั่บ
อืม
จะเห็นได้ว่าได้เลยนะครับว่ามีตัวละครต่างๆมากมาย แล้วก็ผมดู teaser ครั้งแรกตกใจมาก โอ้โห มันแรงจริงๆนะครับ มีเรื่องของเพศสภาวะ เพศศึกษา one night stand ก็มีนะครับ เรื่องของรักร่วมเพศด้วย แล้วเรื่องของการเรียกได้ว่าเป็นกบฏทางความคิดกับโรงเรียนต่างๆ เหล่านี้พี่ๆทั้งสามคนมองว่าอันนี้ต้องการจะสะท้อนถึงว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
อือฮึ
หรือว่าเราต้องการที่จะนำเสนอว่านี่คืออุดมการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปของวัยรุ่นสมัยนี้ครับ
เออไอไอเรื่องพวกแรงหรือว่าอะไรที่มันดูแบบหมิ่นเหม่น่าจะแบบเฮ้ยจะโดนเซ็นเซอร์จะใดๆหรือเปล่าอ่ะพวกเราก็เหมือนแบบคิดกันมาเยอะมากว่ามันจะสร้างผลกระทบใดๆหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
เราก็คิดในมุมที่เราเป็นผู้ผลิตสื่อด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่เราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปหน่อมแนมไม่กล้าพูดเรื่องนี้มันแบบมันไม่ได้แล้วในยุคนี้คือ
ครับ
ตอนนี้เราว่าสื่อกำลังต้องการอะไรใหม่ๆที่แบบที่เรากล้าพูดหรือกล้าพูดอะไรเรื่องที่เป็นจริงแต่ว่าอย่างตัว
อืม
อืม
ละครบางตัวที่แบบเขาอาจจะมีคุณสมบัติที่แบบไม่ได้ดีนักหรือว่าเขากำลังอาจจะมัวเมาหรือใดๆอยู่กำลังหลงผิดอยู่แต่เราเราไม่อยากมองความหลงผิดหลงผิดนั้นอย่างตัดสินว่าแกเลวแกไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะคิดถึงตัวละครทุกตัวที่อาจจะหมิ่นเหม่ไปทางไม่ดีว่ามันจะต้องมี consequence ของการกระทำของแต่ละตัว
ครับ
โดยที่ consequence นั้นเราจะไม่ใช่ consequence แบบว่าตัดสินอะเราจะพยายามเข้าใจตัวละครทุกตัวให้มากที่สุด
อืม
และคิดถึงผลที่จะตามมาที่แบบที่มันเราเราก็ไม่อยากจะทำให้คนดูแล้วเอาไปทำตามอย่างอะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูละครให้จบก่อน
อืม อืม อ๋อ คือต้องดู อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป
อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปใช่
อ๋อครับ แต่คือไม่ ไม่ ไม่กลัวใช่ไหมครับ หรือว่ามีความกังวลไหมว่าครับว่านัก วัยรุ่นหรือนักเรียนสมัยนี้อาจจะเห็นแล้วก็นำสิ่งไม่ดีไปปฏิบัติตามอะครับ
ก็มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะเราก็ต้องกลัวกลัวกันอยู่แล้ว
อืม ใช่ แต่ แต่เชื่ออยู่ลึก ๆ นะครับว่า เด็กวัยรุ่นเนี่ยเขามีวิจารณญาณมันโต
เขาโตพอ
อื
พอที่จะรู้ว่า
ใช่ใช่
ม
อะไรดีไม่ดีแยกแยะได้อะครับ
คือถ้าเกิดเราคิดว่าถ้าเกิดกลัวแล้วเราแบบไม่เขียนออกมาเราก็เหมือนแบบเราเหมือนฟรีซสื่อให้มันอยู่เท่าเดิมอะแต่
ครับ
อืม
เราแอบหวังใจลึกๆว่าเราว่าเด็กสมัยนี้มีความคิดมากพอเขาโตมากพอและชีวิตเขามันเต็มไปด้วยสื่อรอบข้างอยู่แล้ว
อืม ครับ แหมนะครับ
ใช่
ก็เป็นมุมมองของพี่ๆนะครับ คราวนี้เมื่อกี้พูดกันว่าแต่ละคนก็เป็นร่างทรงของแต่ละตัวละคร เปิดเผยนิดนึงครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นร่างทรงของตัวละครอะไร เริ่มจากพี่ดิวก่อนก็ได้ครับ
อ่า เขียนภู ที แล้วก็ดาว
ครับ
ครับใช่
อืม ตัวละครทั้งสามตัวนี้เป็นมายังไงครับ
อ่า ภูจะเป็น ภูจะเป็นผู้ชายที่ ยังไงนะ เป็นผู้ชายที่แบบว่ามีความรู้สึกสับสนอยู่
อืม
นะครับ คือเป็นถ้าเกิดใครที่ได้ดูฮอร์โมนนะครับก็จะรู้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยคืออ่ะชอบชอบทีชอบทีด้วย ทีนี้ก็ชอบเต้ยด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็จะมีทางออกในการแก้ไขปัญหาเรื่องความรักของเขาในอีกมุมหนึ่งของเขา
อืม ครับ แล้วดาวล่ะครับ
ใช่ ดาวจะเป็นสาวจิ้นเลยสาวจิ้นสาววายเพ้อฝันนู่นนี่นั่นจับเห็นคนนั้นคนนี้ก็เออน่ารักจังก็จับมาจิ้น
อืม
ซึ่งกลุ่มกระแสคนดูกลุ่มจิ้นเนี่ยจะเยอะมากครับใช่ประมาณนั้น
อืมครับ พี่วันล่ะครับ
ก็ของของพี่วันมีเต้ยกับหมอกค่ะ
ครับ
เต้ยก็เล่นด้วยปันปันก็จะเป็น character แบบ เป็นผู้หญิงที่เข้ากับผู้หญิงด้วยกันไม่ค่อยได้
อืม
จะมีเพื่อนผู้ชายมากกว่า
ครับ
เข้ากับผู้ชายได้มากกว่า แล้วก็จะถูกมองไปว่าเป็นคนแรด เพื่อนเพื่อนผู้หญิงจะไม่ชอบ
อืม
ซึ่งซึ่งเรามองว่าตัวตัวนี้เหมือนแบบเขาก็คงมีความกดดันในใจคือแบบกูเราก็เข้ากับพวกนี้ไม่ได้เราก็ไม่อยากให้เขาเกลียดหรอกนะ แต่ว่าจะให้เราฝืนมันก็มันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
เออซึ่งเออเขาก็เจอตบไปเพราะออกอากาศไปแล้วใช่ไหมเราพูดได้ใช่ไหม
อืมใช่
ครับ
เออไม่งั้นเราจะกลัว spoil
นิวบอกนิวยังไม่ได้ดู
อืม อ่ะ
ดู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 แล้วดูแล้วครับ
ดูดูแล้ว เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าอย่างพวกคลิปตบอะไรเงี้ยมันมีอยู่ทั่วไปตามตามโรงเรียนเลย แล้วมันจะอยู่ในหน้าข่าว
อืม
แล้วบอกว่าผู้หญิงแรงตบแค่นั้น แต่ว่ามันไม่ได้มีแบบเรื่องราวเบื้องหลังว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดจากอะไร
อืม
อืม
และคนที่โดนเหตุแบบนี้เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่เขียนก็นั่งดูคลิปตบกันจนปวดหัว <laughs> ดูแล้วก็ปวดหัว
อ๋อมีการศึกษาวิธีการตบมาจากหลายโรงเรียนทั่วไทย
<laughs> ดูและวิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมอก็จะเป็นตัวละครแบบเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความโลกส่วนตัวสูงค่ะ
อ๋อ ครับ จำได้ว่าชอบมีกล้องถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีมีโลกส่วนตัวสูงแบบคิดอะไรบางทีคิดคนเดียวแล้วไม่ไม่ไม่แสดงออกออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ประมาณนั้น
ครับ ส่วนของพี่กุ๊กล่ะครับ
ค่ะ ของเราเขียนของขวัญค่ะ ของขวัญเป็นเด็กเรียนดี ชอบความ perfect คืออยากอยากอยากทำอะไรทุกอย่างให้มันดีอะค่ะในชีวิตตัวเอง
อืมเป็นเด็กนั่งแถวหน้าได้เอล้วนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของเขาคือเขาเป็นที่รักของคนอื่นด้วยเพราะเขาก็เป็นคนดีคอยช่วยเหลือคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อีกตัวก็สไปซ์ค่ะ <laughs> สไปซ์เป็นผู้หญิงที่มีความคิดอิสระเรื่องเพศ
อือฮึ
ค่ะ
คือเป็นผู้หญิงที่ไม่อายที่จะพูดถึงเรื่องเพศอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนมองว่าเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกความรัก ความเอ่อได้ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครเสียค่ะ
อืม ครับ ที่ต้องถามว่าแต่ละคนเนี่ยดูแลตัวละครไหนมานะครับ เพราะต้องถามตอบไปเลยว่าไปเอาแรงบันดาลใจในการเขียนตัวละครเหล่านี้มาจากไหน และต้องการจะให้ตัวละครเนี่ยสื่อถึงอะไรครับ
อืม
เริ่มจากพี่กุ๊กก่อนเลยครับ
ก็บางส่วนคือจริงๆแล้วตัวละครทุกตัว เอ่อมีส่วน base มาจากนักแสดงที่วาง cast ไว้อยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง
อืมครับ
แล้วก็บางตัวที่ไม่มีตัวแสดงที่ล็อกไว้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเราเราก็จะพยายามดึง character จากคนที่อยู่ในสังคมจริงๆ ที่เราเห็นว่าน่าสนใจขึ้นมาเขียนเป็น character
อืม ครับคือคือพูดง่ายๆสมมุติว่ามีเอ่อพี่พี่กุ๊กดูแลสไปร์นะครับกับเอ่อขวัญ
ค่ะ ค่ะ ขวัญค่ะ
ของขวัญใช่ไหมครับก็อาจจะมีคนที่เป็นของขวัญอยู่ในหัวอยู่แล้วแล้วก็เลยเอาของขวัญเนี่ยมาเป็น
ค่ะ ใช่
character แล้วก็นำมาอยู่ในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ของขวัญนี่คือตอนแรกน่าจะเป็นแพตตี้อยู่แล้ว
อืม
วางไว้ว่าเป็น
อ๋อครับ
วางไว้ว่า
แพตตี้
ใช่
เป็นแพตตี้อยู่แล้วแล้วก็แต่สไปซ์ตอนแรกไม่มีแต่ว่าสไปซ์เป็น character ที่คิดว่าคนในสังคมน่าจะสนใจนะคะคือเป็นวัยรุ่นผู้หญิง
เพราะมันมีอยู่จริงแต่ไม่มีใครพูดถึงผู้หญิงในแง่นี้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะเขาเขามีความอิสระแต่เขาก็ไม่ใช่คนล่าแต้มนะซะทีเดียวคือก็ไม่ใช่แบบนั้น
ครับ อืม ครับ
เราก็เลยพยายามจะดึงมาทำให้เขาเป็นคนขึ้นมาจริงๆเพื่อให้เข้าใจว่าคนคนนี้ถ้ามันมีจริงๆเนี่ยเขามีด้านอื่นๆของเขานะเขาเป็นคนคนหนึ่งเหมือนกันนะเขาอาจจะไม่ได้เป็นที่รักของทุกคนแต่ก็มีคนรักเขานะเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ครับน่าสนใจมากทางฝั่งของพี่วันครับ
อย่างเต้ยเต้ยคือ character เหมือนตั้งมาอยู่แล้วว่าอยากเป็นผู้หญิงห้าวๆหน่อยผู้หญิงที่ไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงมากเงี้ยแต่ว่าก็จะได้มาเยอะจากการสัมภาษณ์ตัวนักแสดงเองเพื่อที่จะแบบดึงสิ่งที่เขามีอยู่เพื่อให้เขาสามารถอินกับ
อืม ครับ
character ได้เงี้ยค่ะ
อืมครับ
แต่ อย่างหมอกซึ่งแสดงโดยไมเคิลเนี่ยก็มีส่วนจากไมเคิลด้วยเองแล้วก็ส่วนจากพี่ยง
อืมครับ
<laughs> แล้วก็พวกเราเองบางคนด้วยด้วยการด้วยความทำงานทางด้านสื่อเนี่ยมันก็จะมีมุมของความโลกส่วนตัวสูงแล้วก็จะดึงของเพื่อนๆในทีมมามารวมอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับพี่ยงนี่คือผู้กำกับใช่ไหมครับ
อืม
ใช่
ครับทางฝั่งของพี่ดิวครับ
ของพี่อ่ะสั้นๆเนาะอย่างครูอ่ะมันเหมือนเป็นตัวแทนของคนที่เขามีความรักแต่เป็นความรักที่เรามักจะไปจำกัดกรอบว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายต้องชอบผู้หญิงสิอ้าวผู้ชายชอบผู้ชายมันเป็นเกย์นะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นเกย์มาชอบผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ผู้ชายมีแฟนผู้ชายแล้วจะเป็นแฟนผู้หญิงไม่ได้อย่างเงี้ยมันมีกรอบของมันอยู่ภูจะเป็นคนที่ก้าวข้ามณจุดนั้นมันคือเป็นเรื่องของความรักจริงๆความรักที่มันไม่ได้จำกัดเพศ
อืม ครับ อื
เนาะแต่ในขณะที่ดาวเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่แบบโลกสวยเลยอยู่กับจินตนาการเป็นสาววายอย่างเงี้ยแต่ในชีวิตจริงของเขาเนี่ยเขาถูกจำกัดกรอบจากแม่ของเขา
ม อืม
นะครับก็เลยบางทีเนี่ยพอมีความสุขกับโลกส่วนตัวโลกจินตนาการไปแต่ในความชีวิตจริงอ่ะอาจจะมีปัญหาหรือว่ารับเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าแบกรับกับชีวิตโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะอาจจะยังแบบไม่มี
ยากกว่าคนอื่น
ยังไร้เดียงสาหรืออะไรทำนองนั้นใช่
อืม ครับเรื่องนี้หลายคนบอกว่าแรงแล้วแล้วก็โดนด้วยโดนใจวัยรุ่นนะครับแล้วก็โดนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงในในในโลกของโรงเรียนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ๆสามคนก็ออกมาจากรั้วโรงเรียนนานสักครู่ใหญ่ๆแล้วนะครับ
อืม พักใหญ่ๆแล้ว
เรามีการทำการบ้านอย่างไรครับ มีการพูดคุยกับน้องๆ หรือว่าไปทำ research กันไหมครับ
มีค่ะ
มีค่ะ
มีครับ
มีค่ะทั้งเอ่อนอกจากจะสัมภาษณ์เด็กๆแล้วนั่งคุยกับเด็กๆก็อ่านเนาะแบบ search อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าเว็บเด็กดีอ่าน fiction นู่นนี่นั่นนะครับประมาณนั้น
แต่หลักๆเลยเราว่าที่ได้คือจากตัวนักแสดง
นักแสดง
เพราะว่านักแสดงแต่ละตัวเราจะแบบแต่ละคนเราจะมานั่งนั่งคุยเลยค่ะ
คุยทุกคน
แต่ว่าไม่ได้คุยแค่ว่าเอา character เขามา
อืม
แต่คุยถึงชีวิตเขาด้วยว่าที่โรงเรียนเขาเป็นยังไง เพราะว่าแต่ละคนคืออยู่ในวัยนี้แล้วมันเป็นซอสชั้นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ สุดท้ายนี้พอใจไหมครับกับกระแส เมื่อวานนี้ไปดูคลิป โอ้โหสี่ล้านวิวไปแล้วนะครับ พอใจไหมกับตรงนี้
เหนือความคาดหมายมาก
เหนือความคาดหมาย
มากพอใจมากฟินมาก
ครับฟินมากเลย
ตกใจมาก
ครับ
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เออแต่ว่า
ตอนที่ทำ
ถ้าลองมาพูดถึงมุมมองของทีมเขียนบทคิดว่าอะไรเป็นเคล็ดลับ หรือว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญทำให้มันบูมถึงขนาดนี้ครับ
อือหือเราว่ามันหลาย ๆ อย่างมันเป็นเพราะนักแสดงด้วย
ใช่
เป็นเพราะ direction ของหนังที่มันมันดูมีความเป็นภาพยนตร์อยู่ด้วย มันไม่ได้เป็นดูเป็นละครมากอะค่ะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นช่องว่างที่มันยังไม่มีใครทำไม่มีสื่อไหนทำในในเมืองไทยอะค่ะ แล้วก็ประกอบกับบทหรือเรื่องราวที่มันแบบเต็มเหนียวอะค่ะ มันไปสุดทางเราแบบไม่ไม่ไม่ได้หน่อมแนมหรือว่ากลัวว่าเฮ้ยมันจะโดนเซ็นเซอร์มันจะรุนแรงไปคือเราไปสุดทางแต่ว่าเราจะพยายามรับผิดชอบความสุดทางนั้นให้มากที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าเด็กๆสมัยนี้ต้องการคนที่แบบพูดกับเขาแบบตรงไปตรงมา
ครับ
เหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าอะไรเงี้ย
มากกว่าที่จะคอยสอนเขาว่าอะไรผิดอะไรถูกเขาอยากคิดเองด้วยค่ะ
ครับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเหมือนกัน เพราะว่าจะทำให้เข้าใจถึงความคิดและแง่มุมของเด็กๆนะครับ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากเลยนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะยินดีครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเราเห็นแล้วนะครับนี่คือแนวคิดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เหล่าบรรดาผู้ที่เขียนบทนะครับต้องการที่จะระดมจินตนาการออกมา แล้วถ่ายทอดไปให้ทางฝั่งของนักแสดงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้าไปติดตามกันดูดีกว่าครับว่านักแสดงเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับเรื่องราวของฮอร์โมนวัยว้าวุ่นครับ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
ถ้าคุณคิดว่าวัยรุ่นเป็นวัยที่มีแต่ความสดใส
รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่
คุณคิดผิด
อะไรวะ ไหนเมื่อกี้บอกมีไง
มีดิพี่มีลม
อุ้ยอารมณ์ฉันก็มี แต่ถ้าไม่มีถุงยางก็อดเว้ย
เพราะวัยรุ่นยังเต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน
คิดจะท้าทายครูอย่างนั้นเหรอ
ครับ
ลองสุกเลยดิ
พบพีชพัชระ แพตตี้ ปันปัน และเหล่านักแสดงวัยรุ่นชั้นนำอีกมากมาย ใน ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น ละครซีรีส์เรื่องใหม่จาก จี ที เอช และนาดาวบางกอก
แม่ ทำไมกลับมา แม่นี่ไผ่เพื่อนหนูที่โรงเรียนเป็นตุ๊ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน
สวัสดีครับพี่ดิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครื้นเครงมากเลยนะครับคุณผู้ชมอยากให้น้องๆแต่ละคนครับช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงแล้วก็ character ที่เราเล่นในเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับอ่ะเริ่มจากน้องมาร์ชก่อนก็ได้ครับ
กล้องไหนเปิ๊บ
เปิ๊บ
สวัสดีครับมาร์ชจุฑาวุฒิภัทรกำพลครับผมในเรื่องรับบทเป็นภูครับซึ่งภู เป็นเด็กหนุ่มที่กำลังสับสนเรื่องความรักครับ
อืม
ว่าจะไปทางข้างหน้าหรือไปทางข้างหลังดี
ครับ
บางทีคุณมาเนี่ยได้หน้าลืมหลังตลอด ไม่ดีเลยนะครับ
ได้ปุ๊บลืม
มาที่น้องก้าวเลยครับ
ค่ะก็ได้รับบทเป็นสไปซ์ค่ะสไปซ์ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความคิดแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยจะเป็นผู้หญิงที่มีความคิดที่เปิดกว้างทางเรื่องเอ่อทางเรื่องเซ็กซ์
เพศสภาวะอะไรอย่างงี้ครับ น้องพีทครับ
ครับผมพีทรับบทเป็นวินฮะก็จะเป็นตัวละครที่ มี มีมุมมองอีกอย่างหนึ่งอะเกี่ยวกับการการใช้ชีวิตปกติคือจะชอบมองว่า ทำไมเราต้องตามโลกของของที่มันเป็นไม่ได้ตั้งคำถามเองอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเป็นเป็นตัวละครที่คิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลาจอมบงการ
ครับ
ครับสำหรับตัวนะฮะก็รับบทเป็นทีครับก็ character ของทีเนี่ยก็จะเป็นแบบผู้ชายครับที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนฮะแล้วพอเขา ครับ ครับแล้วพอเขาได้ขึ้นมปลายแล้วก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อภูเนี่ยครับก็คือพี่ม้าจุฑาวุฒินะฮะซึ่งใช่ครับซึ่งเป็นหนุ่มสองคนนะผู้ชายสองคนที่เป็นหนุ่มของวงโยธวาทิตเหมือนกันครับแล้วสองคนนี้เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็ จนกลายเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แบบเกินเพื่อนไปฮะมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดพลิกผันฮะเรื่อง character นี้ก็จะสะท้อนว่าเราจะทำยังไงต่อไปครับ
ครับ
บุรุษผู้เขินมาทุกรายการ
เขินจริงนะเนี่ย
ครับผมกันครับรับบทเป็นต้าในในเรื่องฮอร์โมนครับต้าก็เป็นเด็กผู้ชายตัวเตี้ยครับที่มีความฝันในด้านดนตรีค่อนข้างจะสูงอะไรอย่างนี้แต่ว่าค่อนข้างจะขาดความมั่นใจเพราะว่าส่วนเรื่องของสรีระร่างกาย
ครับผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับรับบทเป็นไผ่ครับ ก็ไผ่นี่ก็จะเป็นแบบเด็กหนุ่มเลือดร้อน รักเพื่อนแล้วก็แบบ
ตอนนี้ไม่ร้อนตอนนี้ไม่ร้อน
ใช้คิดว่าการใช้กำลังคือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี มีคู่อริอะไรต่างๆ ซึ่งปัญหาตอนแรกอาจจะเกิดจาก ผู้หญิง แต่พอไปมาตอนแบบ เรื่องพอมันดำเนินไปอย่างเงี้ยพอเกี่ยวพันด้านความรักอะไรต่างๆ ไปเรื่อยๆปั๊บ พอตอนหลังตอนที่ถอนตัวไม่ขึ้นเนี่ยมันคือตอนที่มันใช้ศักดิ์ศรีกันแล้ว
อืมครับ
ครับ
สนใจมาก
ส่วนผมท็อปนะครับรับบทเป็นป๊อปครับก็เป็นพิธีกรภายในโรงเรียนนะครับทำรายการกับแฟนในเรื่องแล้วก็นำเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยไปโพสต์ไว้ใน Facebook ของโรงเรียน เพื่อให้ทั้งโรงเรียนได้รู้กันว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ครับหลายคนบอกว่าโอ้โหทั้งแรง ทั้งโดนมี one night stand มีเรื่องของเพศ มีเรื่องของการกบฏคุณครูต่างๆ มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าละครเนี่ยโอเวอร์ไป
อืมผมว่ามันคือเรื่องจริง ในสังคมไทยจริงๆอะใช่
บางเรื่องเรา drop ลง บางเรื่องเราพยายาม drop ลง เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถแรงตามสังคมตอนนี้ได้
จริงๆสังคมข้างนอกแรงกว่านี้อีก
ใช่ฮะก็เหมือนซีรีส์เราเอาประเด็นที่มีอยู่จริงเอามาสร้างครับ แค่ทำให้มันความแรงของมันน้อยลงครับ
เอ้ยแต่จะบอกว่ามันน้อยลงทั้งหมดก็ไม่ถูก บางบางอย่างเราก็ต้องสื่อให้มันแรงถึงจุด เพราะไม่งั้นคนจะไม่รู้ว่าอะไรในสิ่งที่เราสื่อมันถูกหรือมันผิด
แต่แต่จะบอกว่าที่เราสะท้อนมาในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาในทุกวันนี้นะครับ อาจจะไม่ครบถ้วนเพราะปัญหาทุกวันนี้มันเยอะมากสำหรับวัยรุ่นไทย
ครับ
เมื่อเอ่อที่ขาดไปก็จะอาจจะมีเรื่องยาเสพติดอยู่ทุกวันนี้ซึ่งของเรายังไม่สะท้อนออกมา
เรื่องปัญหาภายในครอบครัวด้วย
อืม
ครับ
ครับเรื่องน้องก้าวล่ะครับมองว่าเรื่องของเซ็กส์กับผู้หญิงสมัยนี้เป็นไงครับ
จริงๆก็ก็ว่ามัน ไม่รู้ว่าสังคมสมัยเนี้ยคือจริงๆแล้วก็คิดว่ามันมีแหละ แล้วก็ ไม่รู้ว่ามีเยอะหรือมีน้อยอะไรอย่างเงี้ย
คือคนอย่างสไปร์นี่คิดว่ามีจริง
น่าจะมีอยู่แล้วนะ น่าจะมีอยู่แล้ว เพราะว่า พอไปถามพี่ๆคนอื่นเงี้ยพี่เขาก็แบบว่าชอบสปายชอบสปายเป็นไอดอลเลยก็ตกใจเฮ้ยเป็นไอดอลเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูว่าแบบเออสไปายเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่แบบว่าให้เห็นนะว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่มีความคิดไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยให้แบบเขาเห็นแตกต่าง แต่ก็ถามเขาว่าพี่แล้วแบบทำไมถึงชอบสไปายกันอะไรอย่างเงี้ยมันมัน ทำไมถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าเพื่อนพี่ก็เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเจออย่างเงี้ยคำตอบแบบเนี้ยหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
อ๋ออ๋อมีด้วยอะไรอย่างงี้
คือแต่ละคนนี้บทบาทที่ได้มาไม่ค่อยจะใกล้ตัวเลยใช่ไหมครับ
อืม
มีใครคิดว่าเอ้ยมันเรามีความคล้ายกับตัวละครนี้อยู่เหมือนกัน
พี่มาเนี่ยค่ะ
เอาเดี๋ยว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 
ใกล้ตัวไงใกล้ตัวไง
ใกล้ตัว
เออ
เพราะว่าผมคุกคีกับท็อปเพราะว่าบทเพลงมาจากท็อปเลย
ใช่ ความจริงผมมีแฟน
เดี๋ยวผมว่าคนใกล้สุดในเรื่องน่าจะเป็นอ่ามีความ
ใช่มีต่อ
เป็นต่อแล้วก็พีนนะพีนที่มีความคล้ายตัวเราเออต้าก็เหมือน
บอกแล้วผมไม่เหมือน
อ่าตัวก็เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เนี่ยตัวมันเลยนะ
เออไอ้ท็อปท็อป
ตัวเลยครับ คือใช่เลยคนนี้
ก็ค่อนข้างคล้ายทุกคนนะครับ
ครับครับอ่ะคราวนี้ถ้ามองว่าวัยรุ่นยุคใหม่ควรที่จะเป็นแบบไหนในมุมมองของน้อง
แบบสไปฮะล้อเล่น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 ก็ ผมน่าน่าจะมีความเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเอง คิดเอาไว้ไม่ใช่แบบมัวแต่เฮ้ยทำดีปะวะอะไรเงี้ยอยากให้เอาตรงนั้นมามาช่วยกันทำเหมือนเหมือนข้อดีของวินนะครับเขามีความสงสัยอะไรในตัวเนี่ยเขากล้าที่จะแสดงออกมาเลยโดยไม่เก็บเอาไว้
ครับอยากให้คนดูละครเรื่องนี้แล้วกลับไปทำอะไรอยากให้นึกถึงหรือว่าอยากให้มีผลอะไรต่อสังคมครับถามน้องพีก็ได้ครับ
มันมันต้องแบ่งกลุ่มอะ ระหว่างวัยรุ่นกับผู้ใหญ่ครับต้องแบ่งออกจากกันว่าเราอยากเราอยากได้อะไรจากจากคนสองกลุ่มนี้ อย่างวัยรุ่นเราดูแล้วเราอยากให้กลับไปคิดดูว่าแบบเฮ้ยมันเรื่องที่เกิดขึ้นนี่มันยังไงกันมันดีไหมที่เราจะทำตามหรือว่า สภาพสังคมเรา อย่างเงี้ยเราจะเราจะสามารถเอาชีวิตรอดในในสังคมแบบนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่อยากอยากให้วัยรุ่นได้ดูฮะส่วนผู้ใหญ่อยากให้รู้ฮะว่าลูกตัวเองเป็นยังไงกันแน่ เอ่อแล้วจะได้เข้าใจกันมากขึ้นเพราะว่าครอบครัวเราเดี๋ยวนี้ประเทศไทยพ่อกับแม่คุยกันน้อยลงกับลูกอะไรเงี้ยจะได้แบบเออพอพอพ่อกับแม่เข้าใจลูกมากขึ้นจะได้ คุยกันมากขึ้น
ครับก็เป็นละครที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยที่มาร่วมแบ่งปันไหนๆเรามีสองพิธีกรมาจากเพลงแก๊งปิดรายการให้พี่หน่อยเลยละกันนะฝากผลงานไว้ด้วยแล้วก็ปิดรายการไปเลย
ก็ต้องขอฝากนะครับสำหรับซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนะครับติดตามได้ทางช่องวันทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับแล้วก็จะมีสิบห้า episode เป็นสิบสามเนื้อแล้วก็มีตอนพิเศษปิดท้ายแล้วก็เริ่มต้นด้วยครับไงติดตามกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะมีได้พบเจอกันกับแฟนๆในฮอร์โมนสเตย์นะครับแต่ว่าเรื่องของวันเนี่ยเราคงต้องประกาศอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับกับรายการ
จุดประกาย variety
ทางช่อง
กรุงเทพธุรกิจทีวี
ทุกวัน
จะ <laughs> ไม่เป็นไรครับทุกวันอาทิตย์ครับ
แล้วกลับก่อนวันนี้พวกเราฮอร์โมนวัยว้าวุ่นและพี่นิวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่มันเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหา